ยินดีต้อนรับสู่ช่องกระต่ายสองล้อครับ และเดี๋ยววันนี้นะเราจะไปเที่ยวน้ำตกลับที่หุบเขาตีนไก่จังหวัดนครนายกกันครับ ทุกคน พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ยินดีต้อนรับสู่ช่องกระต่ายสองล้อครับ และเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวนครนายกกันนะครับ เราจะไปหุบเขาตีนไก่ครับ แต่ว่าทริปนี้นะผมจะพาไป ที่น้ำตกลับนะครับ เป็นน้ำตกที่ ค่อนข้างที่จะลับนิดนึงนะทุกคน ไม่ใช่น้ำตกสลัดใดนะ แต่ว่าอยู่บนเขาตีนไก่ครับ และทริปนี้นะผมใช้เงินน้อยมากเลยครับทุกคน ผมเติมค่าน้ำมันไปทั้งหมด 110 บาทครับ แล้วก็ซื้อกาแฟไป 1 แก้วนะ 60 บาท เท่านั้นเองนะครับทุกคน รวมแล้วก็ 170 บาทครับ หุบเขาตีนไก่เข้าฟรีนะครับทุกคน ก็จะมีทั้งหมดหลายจุดเลยครับ อย่างเช่นผานางดำนะ เขาหัวหมวก น้ำตกสลัดได เขากระทิง ลานหมูป่า แล้วก็ที่ผมจะพาไปเนี่ยก็คือน้ำตกลับครับ ชื่อว่าน้ำตกเขากระทิงครับ ลับแค่ไหนเดี๋ยวต้องพากันไปดูนะครับทุกคน
อันนี้ทางนี้ไปน้ำตกสลัดใดนะครับ แต่ว่าเขากระทิงเหรอ ทางนี้ไปสลัดใด ต้องไปเขาหัวหมวก น่าจะเลี้ยวทางนี้หรือเปล่า เราต้องตั้งหมุดไปที่เขาหัวหมวกนะทุกคนเอ้ยน้ำตกกระอางก่อน แล้วก็ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะมันขับขึ้นมาได้นะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาไม่ถูกนะ ผมแนะนำว่าให้ปักหมุดไปที่น้ำตกกะอางนะครับ หรือไม่ก็หุบเขาตีนไก่ได้เลยครับ น้ำตกกะอางเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ๆกับน้ำตกกกอีดกนะทุกคนมาทางนั้นนะครับ
อันนี้ตันนะ
ไปไหนพี่
พี่สวัสดีครับ ผมจะถามว่าน้ำตกกระทิงอะครับ
ตกกระทิงอ่ะพี่ต้องลงไปข้างล่างไปถามทางข้างล่างพี่
อืม
ทางนี้ไม่มีพี่วันนี้ไม่มี
ไม่ เขาหัวหมวก
เขาหัวหมวกตรงลงไปซ้ายครับใช่
คือเลี้ยวขวานี้ใช่ไหม อ่า แล้วเขากระทิงคือตรงนั้นใช่ไหมครับ
อันนั้นเขาเรียกเขาหัวหมวกนะพี่ผมไม่ใช่คนพื้นที่หรอกที่รู้อ่ะ
อ๋อ
ใช่ถ้าเกิดต้องถามคนพื้นที่ครับข้างล่างอ่ะ
โอเคได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับน้ำตกเขากระทิงไปทางไหนอะครับ
น้ำตกเขากระทิงเหรอฮะอันนี้มันเขาหัวหมากเดี๋ยวนะฮะ ผมไม่แน่ใจน้ำตกเขากระทิงมันแยกขึ้นไปหรือเปล่าเดี๋ยว
ผมไม่รู้ว่ามันไปทางสลัดใดหรือว่าทางนี้
เขาหัวหมากผมไปไหนนะฮะเขากระทิงใช่ไหม
ไปเขากระทิงครับ
ใช่ครับคือมันต้อง
ขึ้นไปข้างบน
อ๋อแต่เราไม่แน่ใจว่า
ไม่แน่ใจ
มันผมไม่แน่ใจผมน่าจะเดินทางนี้อะฮะแต่มันจะมีเขากระทิงผมไม่แน่ใจว่ามันแยกไหนอะอันนี้ผมไม่แน่ใจ
อ๋อ น่าจะทางนี้แหละครับพี่ไปไม่ถึงใช่ไหมน้ำตก
ผมไปไม่ใช่ผมไปแค่เขาหัวหมากแต่ผมไม่ได้ไปผ่านเขากระทิง
อ๋อ โอเคครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ เราน่าจะไปทางนี้นะทุกคนเดี๋ยวเรา ลองไปกันก่อนนะ
ครับพี่
อ๋อมันมีน้ำตกเหมือนเขาบอกว่ามันเป็นน้ำตกลับอะ
อ๋อน้ำตกลับผมยังไม่ได้เดินไปเลยแต่ว่ามันเป็นป่านะพี่ทางเลี้ยวขวาเข้าไปเขากระทิง
โอเคครับ อ่า โอเคครับขอบคุณครับ
มันจะมีรูปกระทิงอยู่ตรงต้นไม้อะพี่จะเห็นเลย
ครับครับขอบคุณครับ
เดินเข้าไปอีก 1 กิโล
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนดิ อันนี้นี่ ปีน เละเลยนะครับ <laughs> มีเจ้าหน้าที่อยู่หนึ่งตัวนะนี่นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่เขาหัวหมวกนะ แล้วก็ตอนนี้เรามีน้องด้วย <laughs> มีน้องตามมาด้วยครับรออาหารอยู่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อ แล้วนี่มีอีก เดี๋ยวเราดูแผนที่กันก่อนนะ ที่เดิมเลยครับตรงนี้ เขากระทิงไปทางนี้ไหมครับ คุณครับ คุณ เขากระทิงไปทางนี้ใช่ไหม เรามีอาหารนะกินเปล่า มีอันนึงครับอันสุดท้ายโอเค หมดแล้วนะ เขาหัวหมวกไปทางนู้นเขากระทิงนะครับไปทางนี้นะครับทุกคน ไปเราไปเขากระทิงกัน อ้าวตามมาด้วยเหรอ ตามมาด้วยเหรอครับเนี่ย มีเจ้าหน้าที่นำให้ครับตอนนี้ <laughs> ให้อาหารไป2อันนะ เจ้าหน้าที่เดินนำให้เลยครับ
และตรงนี้นะครับเป็นจุดขึ้นเขากระทิงนะ ผมใช้เวลาสักพักเลยครับเพื่อเดินขึ้นเขาไปนะทุกคน แต่ว่า คือมันเป็นทางที่ผิดนะ ไม่ใช่นะ คนละจุดกันนะครับ น้ำตกเขากระทิงกับเขากระทิงเนี่ยคือคนละที่กันนะทุกคน ก็ต้องลงกลับมานะครับ
ไม่น่าใช่นะครับ เพราะว่ามันเป็นทางขึ้นอย่างเดียวเลยครับมันไม่น่าใช่นะ สวัสดีครับ พี่ไปน้ำตกเขากระทิงตรงไหนอะครับ แล้วน้ำตกมันอยู่ตรงไหน เส้นทางเปิดใหม่อะครับเขาบอก
แต่มันก็จะมีน้ำตกแหละแต่จะไม่เคยถ้าไปถึงยอดนี้น้ำตาแตกนะ
เราไปผิดทางนะครับพี่เขาบอกไว้ ขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนะครับพอดีว่าเรา อาจจะขึ้นผิดทางนะ ไปทางที่เราไปตอนแรกครับ ถูกแล้วครับทุกคน เขาไม่ใช่คนพื้นที่นะ ก็เลยไม่ทราบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นด้านล่างกันใหม่นะ ทางที่เราไปตอนแรกครับ คือถูกแล้วนะ แต่ว่า พี่คนที่เขาบอกอ่ะ คือเขาไม่ใช่คนพื้นที่เขาก็เลยไม่ทราบนะ แต่เรา ไปเริ่มต้นกันใหม่ครับ จากด้านล่างนะ เดี๋ยวดูก่อน น่าจะขึ้นไปทางนี้นะ ทางเดิมนะ แล้วก็เลี้ยวนี่นะครับ ใช่ไหม เลี้ยวนี่นะ จากเส้นทางนะ ไปทางนี้อ่ะฮะ เทลวีน โอเค เทลวีน คาเฟ่แคมป์ เทลวีน สวัสดีฮะ อันนี้ใช่ทางที่ไปน้ำตกเขากระทิงใช่ไหม
คือมันมีทางแต่ว่าไม่ได้มีป้ายบอกชัดเจนนะพี่ทางมันค่อนข้างอันตรายหนูก็เลยไม่ค่อยอยากแนะนำ
ครับ อ๋อ
มือใหม่ที่แบบเพราะมันเป็นเหมือนหน้าผาพี่มันสามารถตกได้เลยถ้าแบบไม่ชำนาญเลย
อ่าเข้าใจเข้าใจ <laughs> เข้าใจอยู่ครับ
ค่ะ
ลองไปสำรวจดูนะครับ แล้วเดี๋ยว ว่าเส้นทางเขาจะเป็นยังไงนะ ก็คืออย่างที่ผมบอกอะครับ คือขึ้นมาด้านบนนะ จากเขาหัวหมวกอะครับ แล้วก็ตรงขึ้นมาเรื่อยๆเลย ทีนี้เราจะเจอลานวิ่งเทรลอย่างนี้นะครับ เขาจะเป็นลานเอกชนนะทุกคนตรงนี้นะ แต่ว่าเป็นสนามวิ่งเทรลที่เปิดใหม่ครับ ก็ไปทางนี้เลยทุกคน ครับก็เดินเห็นคุณลุงเขาบอกว่าประมาณ700เมตรนะ ลุงครับ ลุงครับ ไปทางนี้ใช่ไหมครับ ไม่ไกลนะ ใช่เดินไปเรื่อยๆครับ ครับ ขอบคุณครับ ประมาณ5โลนะเข้าไป แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ <laughs> แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ นะครับเขาจะเป็นทางแบบนี้นะ นี่ นี่ครับ ก็จะเป็นทาง เป็นขั้นบันไดก็คือเดินไปเรื่อยๆนะ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ เดินมาแค่นิดเดียวเองครับ เหนื่อยละ ดีครับ นี่เดินไปถึงน้ำตกไหมครับ
ถึงค่ะ
<laughs> อีกไกลไหม
ไม่ไกลค่ะ ถ้าไม่ไปผิดทาง
แต่ว่าไม่ค่อยมีคนไปสวยอยู่นะคะ
แต่มี 3 คน
เล่นน้ำนานเลย
ข้างบนมี3คน
หมายถึงยังไงครับผิดทาง
ก็พ
พอไปเห็นรั้วไม้ใช่ไหมคะ มันจะเป็นทางแยก ให้เราเข้าไปทางรั้วไม้อะ
แต่ต้องระวังหน่อยเพราะ
อ๋อ
มันเป็นหน้าผา
ว่ามันเป็นผา
ครับครับ
พอเลยผาไปเรื่อยๆอะค่ะมันจะมี
ไม่ต้องระวังหน่อย ระวังมาก
ป้ายสีเหลืองขึ้นไปข้างบนนะคะ อย่าลงไปข้างล่าง
ให้ขึ้น โอเคครับ
พวกหนูลงไปข้างล่างมาแล้ว
ถ้าลงไปนี่คือยังไงอะครับถ้าเป็นทางลง
ลงไปก็มีน้ำตกเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นตีนน้ำตกชั้นที่หนึ่งแต่ว่ามันก็แบบ ทาง <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่าไปเลย
โอเค ขอบคุณครับ มีเพื่อนๆเขา บอกทางนะครับ ว่าให้ไปทางรั้วไม้นะ น่าจะอีกสักพักหนึ่ง ผมเก็บกล้องก่อนนะ ผมเหนื่อย เดินมาสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวไปทางนี้นะครับ ทางนี้นะทุกคน นี่นะครับ จะมีกิ่งไม้ แบบนี้นะ คือเรามาถูกทางแล้วนะ เป็นน้ำตกลับจริงๆนะ <laughs> ต้องเดินเข้าไปประมาณ2กิโลนะครับ ทางนี้ไปนะ เรื่อยๆ วิวตรงนี้คือสวยมากเลย
ลมพัดผ่านเส้นทางที่ไม่คุ้นตา กระต่ายสองล้อพาใจออกเดินทางภูเขาฟ้าใสเคียงข้างไปทุกอย่าง มีเพียงเสียงหัวใจ กับทางที่เราเลือกเองกระต่ายสองล้อคู่ใจไม่เคยทิ้งกันพาไปเจอรอยยิ้มและความฝันที่ปลายทางทุกเส้นทางคือเรื่องราวที่เราได้แบ่งปัน
ไม่แนะนำให้ใส่ขาสั้นมานะครับ เหนื่อยมากทุกคน <laughs> แดดมันร้อนนะ
แค่มีธรรมชาติ ใจเราเท่านั้นพอ
ผมพกน้ำมา 2ขวดนะครับ พกน้ำขวดเล็กมา2ขวดนะ ไม่รู้จะพอหรือเปล่าครับ ทางค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ เนื่องจากมันเป็นเหวนะ ต้องเดินระวังด้วยนะครับ
และนี่คือน้ำตกลับเขากระทิงนะครับ เรียกได้ว่าลับสมชื่อเลยครับทุกคน คือทางเข้าอ่ะเขาจะปิดกั้นไว้นะ ไม่ให้เดินผ่านนะครับ โดยตามหลักแล้วนะ มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะ แล้วผมมาคนเดียวเนี่ยเกิดแบบพลัดตกอะไรลงไปอย่างเงี้ย ก็คือจะไม่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับ เส้นทางนี้ผมไม่อยากแนะนำให้ทุกคนมานะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ดูเส้นทางนะครับ ที่ช่องกระต่ายสองล้อได้นำเสนอนะ ไม่อยากให้มานะครับ ผมไม่แนะนำครับ
จุดตรงนี้นะครับ เราจะเห็นต้นไม้2ต้นนะ เมื่อกี้เพื่อนๆเขาบอกว่ามันจะมีทางแยกนะครับ ตรงต้นไม้2ต้นนี้นะ ถ้าเดินมาตรงนี้ก็คือใกล้จะถึงแล้วล่ะ สังเกตป้ายสีเหลืองนะครับ เราต้องขึ้นเขาไปด้านบนนะ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นน้ำตกชั้นที่1นะครับ ไม่แนะนำ ให้มากันนะ แนะนำให้ดูช่องกระต่ายสองล้อแล้วกันนะครับ ผมไม่แนะนำให้มานะ ผมอยู่ในป่านะทุกคน ผมอยู่ในป่านครนายกนะ ที่นี่คือเขาหัวหมวกนะครับ ไม่ใช่เขาหัวหมวก ที่นี่คือหุบเขาตีนไก่นะ เขาก็จะมีหลายโซนนะครับ อย่างน้ำตกสลัดไดเขาหัวหมวก ผานางดำ ลานหมูป่า เขากระทิง และที่เรามาเนี่ย ก็คือน้ำตกเขากระทิงครับ ซึ่งเป็นน้ำตกลับนะ เขายังไม่ได้เปิดนะครับ แต่รู้สึกว่าเส้นทางมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะ ถามว่าเดินยากไหมก็เดินยากนะ มันต้องเดินผ่าน หน้าผาทุกคนตลอดเส้นทางเลยนะ ค่อนข้างที่จะอันตราย ไม่แนะนำนะครับ
และอีกไม่กี่อึดใจนะครับ เราก็ได้เห็นน้ำตกเขากระทิงแล้วนะครับ ทุกคนไม่รู้ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมนะ สีดำไกลๆตรงนั้นนะครับ ก็คือน้ำตกเขากระทิงนะ และขอบอกว่าวิวสวยมากเลยนะครับ ตรงเนี้ย ผมคิดว่าถ้าน้ำแรงๆเนี่ย ตรงนี้อลังการมากเลยครับ
และนี่เป็นเส้นทางที่ต้องปีนขึ้นไปนะ นี่นะ มันอันตรายนะตรงนี้ เนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ยเส้นทางมันอันตรายนะทุกคน ตกไปนี่เหวเลยนะ จับเชือก แนะนำว่าจับเชือกด้วยนะครับ นี่นะทุกคน สวัสดีครับ <laughs> สวยไหมครับ
สวยครับ
<laughs> ไม่ไกลแล้วใช่ไหมครับ
แล้วเนี่ย
มากี่คน
ขึ้นไป
คนเดียวครับ
อ๋อโอเคไปเลย
ระวังกลับ จะหาทางกลับดีๆนะ
อ๋อ กลับทางเดิมใช่ไหมพี่
ใช่กลับทางเดิมครับ แต่ก็ว่าระวังนิดนึง ใช้ถ้าหลงก็ดูกล้องก่อนนะ ไปดูกล้องทีนึงมาไหน
มาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น จุดที่เขาบอกนะว่าต้องขึ้นข้างบนนะครับ ระวังหลงด้วยนะ
และเรื่องความเหนื่อยนะ ผมคิดว่าผมไม่ท้อนะครับ แต่ว่า เรื่องของความอันตรายเนี่ย ผมไม่อยากแนะนำให้ทุกคนมานะครับ แนะนำว่าให้ดูช่องกระต่ายสองล้อแล้วกันนะครับ ไปครับเราไปกันต่อเลย
โอเคครับ ทุกคนเราไปกันต่อเลยนะ เขาบอกว่าน่าจะต้องขึ้นไปทางนี้นะครับ จุดตรงนี้นะ ขึ้นไปทางด้านนี้นะครับ ขึ้นไปด้านบนนะ อุ้ยขอโทษนะ เจ้าตั๊กแตน ไม่ได้เหยียบนะครับ โอเคครับ เราไปกันต่อเลยครับทุกคน ผมว่าช่วงถ้าเป็นช่วงน้ำเยอะอะน่าจะสวย มากเลยล่ะ ทุกคนใกล้จะถึงแล้วนะ ผมว่าถ้าจะเป็น ช่วง ที่เป็นน้ำเยอะอะครับ น่าจะสวยมากๆเลยนะที่นี่อะ เพราะว่ามันเป็นชั้นแบบสูงเลยนะ น้ำตกแบบสูงลงมาเลยครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ ไม่แนะนำนะ <laughs> อย่างที่บอกไม่แนะนำให้มานะทุกคน ดูช่องกระต่ายสองล้อแล้วกันนะครับ ผมไม่แนะนำให้มานะ
และในที่สุดนะครับเราก็มาถึงน้ำตกลับเขากระทิงนะครับ น้ำตกลับเขากระทิงนะครับ อยู่ที่หุบเขาตีนไก่จังหวัดนครนายกนะครับ ที่นี่นะเส้นทางตรงนี้ยังไม่ค่อยมีคนที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เส้นทางเป็นธรรมชาติที่สูงนะครับ แล้วก็มีความเงียบสงบและอากาศค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์ครับ ทางก็ค่อนข้างที่จะเดินง่ายสลับยากนะ ผมคิดว่าจุดที่ยากที่สุดนะครับ คือตรงที่เป็นเหวนะทุกคน แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเลยครับ เดินค่อนข้างที่จะง่ายนะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆเองนะครับ การเดินมาที่นี่นะ แต่ผมไม่แนะนำนะทุกคน
นะครับเขาจะเป็นละอองไหลผ่านแบบนี้นะ
พัดผ่านเส้นทางที่ไม่คุ้นตา
เป็นน้ำตกลับนะครับที่อยู่
สองล้อพา
บนหุบเขาตีนไก่นะทุกคน
มา
อีกมุมหนึ่งนะเราก็จะเห็นวิวแบบนี้ครับด้านหนึ่งที่เราเดินมานะเราเดินมาจากเขาลูกนู้นนะครับฝั่งด้านหลังนั้นนะครับ จากเส้นทางที่ผมมานะที่ผมหลงไปนะวันนี้ก็พาทุกคนมาได้ถูกต้องแล้วนะครับ
ทางที่เรา
ก็ใครที่จะมานะผมไม่อยากแนะนำนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายนะ
สองโลก
ก็เดี๋ยว
คู่ใจไม่เคยทิ้งกัน
จุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือช่วงตรงนี้นะครับ
พาไปเจอรอย
คือตอนนี้น้ำอ่ะมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่ว่าปีนขึ้นไปด้านบนไม่ได้แล้วนะครับทุกคนคืออยู่ได้แค่จุดตรงนี้นะ
ความฝัน ทางคือเรื่องราว
แล้วก็ นี่คือ ลำธารด้านล่างนะครับ
เราได้แบ่งปัน
ขากลับนะครับ เราก็ต้องเดินกลับทางเดิมนะครับทุกคน พี่เขาบอกว่าอย่าหลงทางนะ <laughs> ต้องจำทางให้ถูกด้วยนะ เขาไม่มีป้ายนะครับ ไม่มีป้ายบอกเส้นทางนะทุกคนค่อนข้างที่จะอันตรายระดับหนึ่งเลยนะ
ลัดยอดเขาที่ไกลสุด
น้ำตกเขากระทิงนะครับ ใช้เวลาเดินนะ ผมคิดว่าประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆนะครับ
เสียงหัวเราะ
ระยะทางเนี่ยก็ไปกลับประมาณ 5 กิโลครับ
ทาง
แต่ว่าเส้นทางเขาค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ เราไม่แนะนำให้มานะ ช่องกระต่าย2ล้อไม่แนะนำนะครับ
ก้าวทุกล้อ
สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะมาจริงๆเนี่ยก็คือต้องควรจะ safety พอสมควรนะครับ
ทิ้งเรื่องวุ่นวายไว้ข้างหลังแล้วออกไปกระต่ายสองล้อ
แล้วก็ ควรจะมีเพื่อนร่วมทางมาด้วยนะครับ
คู่ใจไม่เคยทิ้ง
สำหรับวันนี้ช่องกระต่าย2ล้อก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนนะ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ
พาไปเจอรอยยิ้ม
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และความฝันที่ปลายทาง ทุกเส้นทางคือเรื่อง